สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ อยู่ผมมาตรการอีกครั้งหนึ่งเราไม่ได้เจอกันนานจริงๆ เลยรอบนี้เราอยู่กันในแอปที่มีชื่อว่า อี เอ็กซ์ File นะครับตอนนี้เรามาอยู่ใน อี เอ็กซ์ File เพราะว่าผมจะพาไปดูไฟล์เกมนะครับที่ผมสร้างขึ้นมาทั้งสองไฟล์เลย อันนี้คือไฟล์เกม พี ซี และเกม Nintendo Switch นะครับผม ส่วนมากผมจะเล่น Nintendo Switch มากกว่า งั้นเราไปดูที่ไฟล์เกม Nintendo Switch นะครับผม ไป กดเข้ามาจะมี สาม ไฟล์ที่จำเป็นนะครับสำหรับผมตอนนี้ก็คือ Firmware Key แล้วก็เกมนะครับสามไฟล์นี้เลยนะครับผม เราไปดูกันว่าเราจะลงยังไงนะครับ จะมีให้ดูอยู่ในตอนที่ผมลงแอปอ่า Citron นะครับ หรือแอปส้มนั่นเอง แล้วก็แอปอ่า Eden ผมไม่ได้ลงให้ดูนะครับ แต่ว่าจะมีการตั้งค่าสอนให้ดูนะครับสำหรับเกมอ่าเกม Tomb Raider นะครับผม ตอนนี้เราอยู่กันในแอป Eden แล้วนะครับ เราจะมาดูการตั้งค่าโดยรวมของสำหรับตัวเกมทุกๆเกมก่อนนะครับ ก่อนที่เราจะไปตั้งค่าสำหรับเกมที่มันน่าจะเล่นยากๆนะครับ หรือตั้งค่ายากๆเข้ายากๆนะครับ โอเค ก่อนอื่นเลยนะครับ มือถือผมเป็นมือถือที่ไม่มี Gpu Driver Turnip ที่เขาสร้างขึ้นมานะครับ ที่ยังไม่มีใครสร้างขึ้นมาเลย ตอนนี้มันก็เลยยังใช้ไม่ได้สักตัวนะครับผม แล้วก็อีกประเด็นหนึ่งก็คือผมจะใช้ driver ที่เป็นของตัวแอป แล้วก็ driver ตัวนี้ แปดสี่เก้า นี่ก็คือ driver ที่สูงกว่าตัวแอปนิดนึง แต่ว่ามันก็ไม่ได้ช่วยอะไรนะครับ ไม่ได้ช่วยเรื่องสี ไม่ได้ช่วยเรื่องอะไรสักอย่างนะครับ แต่ว่าข้อดีอย่างหนึ่งก็คืออย่างน้อยก็ทำให้โทรศัพท์มันค่อนข้างที่จะไม่ร้อนเกินไปนะครับ ก็ก็ยังดีนิดนึงนะโอเค เรามาดูการตั้งค่านะครับ ให้ตั้งค่าตามผมเลยนะครับผม อันนี้จอยนะ ตั้งค่าตัวจอยก่อนนะครับผม อันนี้ผมเชื่อมจอยก่อนนะครับ ผมเชื่อมจอยแล้ว ใครจะตั้งค่ายังไงก็แล้วแต่ครับ โอเค ประมาณนี้ มันจะเซตปุ่มเองเลยนะครับ ไม่ต้องไปไล่กดละ โอเค โอเค เรียบร้อยครับผม การตั้งค่าของตัว Eden มันก็ไม่ได้มีอะไรมากมายนะครับ แล้วก็ Gpu Driver อย่างที่บอกครับ มันก็ไม่ต่างจากตัว อ่า ยี่สิบสามนะครับ ตัวของตัวแอปอะ มันก็แค่ช่วยให้เรื่องโทรศัพท์เย็นขึ้นนิดนึงเท่านั้นเองสำหรับผมนะสำหรับเครื่องผมนะ เอาละขั้นตอนต่อมาก็คือการตั้งค่ากราฟิกนะครับ อ่า System ผม limit อ่า speed ก็เหมือนเดิมครับ อะไรก็เดิมๆหมดนะไม่ต้องไปปรับอะไรมันนะ เรามาดูที่กราฟิกครับ ตัวที่สองนะ กราฟิกก็ ตรงภาพความคมชัดนะ ระดับภาพผมแนะนำให้ปรับตัวที่สามนะ สำหรับใครที่ไม่แรง หรือปรับลงไปก็ได้ สำหรับมือถือผมค่อนข้างที่จะไหวก็ขอปรับเป็น เจ็ดร้อยยี่สิบ พี นะครับ แต่ว่าถ้าเป็นเกม Tomb Raider ก็ต้องปรับลงอีกนิดนึงนะครับ สำหรับผม ตรงนี้ผมปิดไปเลยแล้วกันนะครับผม เปิดแค่ตัวเดียวนะครับ ตัวนี้ก็เดิมๆนะครับ ไม่ได้ปรับอะไรมากมายเนี่ย อันนี้ก็ให้ปิดไปเลยนะครับผม ส่วนตัวนี้ก็เดิมๆ ส่วน เอฟ เอส อาร์ ให้เราปรับแล้วแต่ความชอบนะครับ ความคมชัดของภาพนะ ผมขอ ห้าสิบ ก็พอละ ไม่ต้องเอาชัดอะไรมากมายขนาดนั้น โอเค ส่วนนี้ก็เดิมๆ แล้วก็ตัวนี้ให้เลือกด้านล่างนะครับ ให้เลือกภาพเต็มจอนะ แล้วก็หมดแล้วครับ ผมไม่ได้ปรับอะไรอีกแล้วนะครับ สำหรับตัวแอป Eden ตอนนี้เราอยู่ในแอป Citron นะครับ เอาละ เรามาลงตัวแอปกันก่อนเลยนะครับ กด Get Started ไปก่อนนะครับ กดไปเลย แล้วก็กดอนุญาตไปอีกครั้ง กดใช้คีย์ครับ กดรูปบวกนะ กดสามขีดด้านบนซ้ายนะ แล้วก็เลื่อนหารูปโทรศัพท์ เลื่อนหาไฟล์ที่เราเก็บ อ่า ตัวคีย์ไว้เนี่ย ผมเก็บไว้ใน Nintendo ไฟล์ แล้วก็คีย์ตัวนี้นะครับ โอเค ส่วนตัวเกมก็ไปหาไฟล์เกม กดย้อนกลับไปครับ <laughs> ขอโทษทีครับ ลิ้นพันกัน พอเจอไฟล์เกมแล้วก็ให้เรากดใช้โฟลเดอร์นี้นะครับ อนุญาตตกลงนะครับ กด Connect ไปใช่ไหมเมื่อกี้ โอเค เสร็จแล้วครับ ว่าให้เรามาติดตั้ง install firmware ก่อนนะครับ กดตรงนี้ แล้วก็กด install firmware กดย้อนกลับไปครับ หา firmware นะครับ ติดตั้ง รอแป๊บหนึ่งนะ เป็นอันเสร็จสิ้นครับผม การติดตั้งเฟิร์มแวร์ แล้วก็ลงตัวเกมสำหรับแอป แล้วก็ GPU Driver ผมก็ใช้เดิมๆนะ งั้นเราไปดูตั้งค่าครับ Speed Limit ผมก็ปรับไปที่ หนึ่งร้อย เหมือนเดิมนะครับ ตามตัวแอปให้มานะ ก็ยังไม่ได้ปรับอะไร รอเวลาเข้า Tomb Raider ผมจะปรับประมาณ สองร้อย นะครับ สองร้อยยี่สิบสอง หรือ สองร้อย เป๊ะๆก็ได้นะครับ ประมาณนี้ เพราะว่าเกม Tomb Raider มันเป็นเกมมาใหม่ มันค่อนข้างที่จะพึ่งการตั้งค่านิดนึง โอเค ความละเอียดก็ประมาณนี้ครับ แล้วก็มาขยายหน้าจอนะครับ ผมแค่ขยายหน้าจอแค่นี้เป็นอันจบครับ ไม่ได้ตั้งค่าอะไรมากมายนะ โอเค เป็นอันเสร็จสิ้นครับสำหรับการตั้งค่าแอป Citron นะ เอาละ เราจะไปทำการ test เกมกันนะครับสำหรับทั้งสองแอปเลย เดี๋ยวเราจะใช้จอยทั้งสองแอปเลยนะครับ เพื่อ ที่จะสะดวกในการ test นะครับผม โอเค ตอนนี้ผมเซตค่าจอย เดี๋ยวผมใช้ชื่อให้จอยก่อนนะครับ เป็น Xbox นะ จอยที่ผมใช้ โอเค ประมาณนี้นะครับผม เราเซตค่าจอยเสร็จแล้วก็ ถ้างั้นเดี๋ยวเราจะได้ไปทดสอบเกมทั้งสองแอปกันนะครับผม โอเค เกมที่เราจะทดสอบวันนี้ก็คือ Tomb Raider นะครับ ไม่รู้ว่าจะไหวหรือเปล่า เอาล่ะ สวัสดีคุณผู้ชมท่านด้วยนะครับ อยู่ผมพัฒการ เราอยู่กันในการทดสอบเกม Tomb Raider ทั้งสองตัวแอปนะครับ ระหว่าง Citron แล้วก็อ่า Eden นะครับผม Citron คือตัวด้านบน Eden คือตัวด้านล่างนะครับ Citron ที่ผมใช้คือ Citron ศูนย์จุดสิบเอ็ดจุดศูนย์ นะครับผม เป็นตัวล่าสุด ส่วน Eden ก็เป็นตัวล่าสุดเช่นกันนะครับ ศูนย์จุดศูนย์จุดสี่ อ่า R เท่าไหร่วะ อาร์ สาม มั้งครับ อาร์ สาม แล้วก็เป็น AnTuTu ด้วยนะครับ ที่ช่วยในเรื่องของสำหรับคนที่ไม่ไม่มี driver รองรับนะครับ เพื่อให้เกมมันรันได้ดีขึ้นอะไรประมาณนั้น แต่ผมลองเกมอื่นเล่นได้นะ แต่ว่า Tomb Raider ไม่รู้ว่าจะไหวหรือเปล่า ก็ต้องไปลอง test กันในเกมนะครับผม เอาล่ะ ถ้าขึ้นหน้าต่าง interface อย่างนี้ก็น่าจะได้อยู่แล้วมั้ง แต่ว่าต้องเข้าไปดูเนื้อในภายในเกมนะครับ interface ไม่ใช่ตัวตัดสินนะครับผม เอาล่ะ ดูตอนนี้ดูเหมือนว่า Citron จะค่อนข้างที่จะหน่วงกว่านิดนึงนะ แต่ว่าภาพ Citron ค่อนข้างที่จะคมชัดกว่านะครับ สำหรับผมนะ
A famous explorer once said
แต่ว่า Eden ก็ค่อนข้างจะลื่นนะ แต่ว่า
that the extraordinary is in what we do, not who we are.
คุณดูภาพสิ ความแตกต่างระดับภาพ
I had finally set out to make my mark, to find adventure.
ดูไปพร้อมกันครับทุกคน อันนี้คือผม
But instead,
เล่นอัดมาแล้วนะ เพื่อเอามาเทียบกันนะครับ
adventure found me.
โอเค ใครมีความคิดเห็นยังไงก็สามารถคอมเมนต์ใต้ล่างคลิปได้นะครับผม แลกเปลี่ยนข่าวสารข้อมูลกันได้นะครับ พูดคุยกันได้นะครับ โอเค ดูฉากก็
In our darkest moments,
มันเป็นวิดีโออ่ะ มันก็ค่อนข้างที่จะไม่ได้ต่างกันเท่าไหร่นะครับ
when life flashes before us,
ต้องไปดูฉากใน เกมนะ ถ้าเราเห็นฉากในเกมปุ๊บ น่าจะรู้ เลยว่า
we find something.
อื้อหือ เป็นจังไดเด้อ รอดูเลยนะครับผม
Something that keeps us going.
โอเค แต่ภาพค่อนข้างสวยนะ
Something that pushes us.
ถามว่าเรื่อง เอฟ พี เอส ใครทำได้ดีกว่าผมยกให้ Citron นะครับ ถึง เอฟ พี เอส จะตกศูนย์ แต่มันก็ยังกลับมาได้ แต่สำหรับ Eden เอฟ พี เอส ตกศูนย์นี้หายไปเลย ไม่รู้ทำไม โอเค อือฮึ พุทโธสังโฆธัมโม แล้วมันแตงโมหรือเปล่า โอเค น่าจะเข้าฉากโหลดนะครับผม ผมจำได้ เพราะผมเคยรีวิวของ พี ซี ไปแล้วใช่ไหม ตอนนั้นโคตรกลัวนะครับ ภาพคมชัดกว่าแล้วก็ลื่นกว่าด้วยเนี่ย ตอนนี้ลงของ Eden แล้วก็ เฮ้ย ไม่ใช่ของ Eden ดิ ลงของ Nintendo Switch หนึ่ง นะครับ ก็ค่อนข้างที่จะ ตามสภาพ เฮ้ย เห็นไหมทุกคน ตามที่บอกครับ Eden สำหรับผมมันไม่ใช่คำตอบทุกอย่างนะ แต่ว่าสำหรับแอป Citron ก็พอไหวนะครับ พอเล่นได้เนี่ย ก็ไม่ได้ถือว่าดีงามนะครับ อันนี้ไม่ได้โทษที่ตัวแอปนะครับ ตัวแอปเขาอาจจะพยายามทำดีที่สุดแล้ว แต่ว่า อาจจะเป็นที่ตัวเกมด้วยนะครับ ส่วนหนึ่งนะครับ มันคือการพอร์ตนะครับ มันก็เลยทำให้เป็นแบบนี้ โอ้โห น่าจะเล่นไม่ได้นะครับสำหรับ Eden แต่ว่าสำหรับ Citron ดูสิครับ ถึง เอฟ พี เอส จะแกร่งนะ แต่ว่า ก็ยังลื่นพอเล่นไหวนะ แต่ว่าภาพอาจจะหายหายไปบ้าง ก็ยังพอรับได้นะครับ แต่ Eden ตอนนี้คือ โอ้โห มีมันอีหยังวะสูเลยแล้ว นะครับ ก็บ่ฮู้ว่ามันเป็นอีหยังเด้นะครับ โอเค ดูท่าว่าสำหรับ Eden ผมขอปิดไปเลยแล้วกันนะครับ เหมือนจะกลับมาได้บ่ บ่ได้ครับ ก็ น่าจะปิดไปเถอะ ส่วน ของ Citron นี่ ภาพดูสิครับ ความละเอียดภาพ ไม่ได้ปรับอะไรเลยนะเนี่ย เดิมๆ เดิมๆเลย แต่ว่า Eden ผมยอมรับว่าเล่นเกมอื่นลื่นนะ เล่นเกมอื่นได้เลยนะครับ Dark Designer นะครับ Dark Designer อะไร เดี๋ยวทุกคนจะงง <laughs> ผมกำลังคิดอยู่จะพูดอะไร สำหรับ Dark Designer ถ้าเล่นกับ Eden นี่อร่อยเลยนะครับ ลื่นทั้งสองภาค สามภาคเลย ภาคสามก็น่าจะเล่นได้แล้วนะครับ ตอนแรกผมเล่นภาคสองไม่ได้ด้วยซ้ำนะครับ ตอนนี้เล่นได้แล้ว แล้วก็น่าจะเล่นภาคสามได้ เดี๋ยวผมขอโหลดมาลองวันนี้แหละ เดี๋ยวผมขอลงคลิปก่อนแล้วกันนะ ดูสิครับ ภาพมันต่างกันเหลือเกิน โอเค ผมขอตัดเข้ามาอย่างนี้เลยแล้วกันนะครับ เพื่อที่จะ ให้ดูภาพชัดๆว่า แอป Citron ก็ยังพอไหวนะครับ สำหรับคนที่อยากจะเล่น Tomb Raider นะ โอเค ทุกคนมีความคิดเห็นยังไงก็ คอมเมนต์ไว้ใต้ล่างคลิปนะครับ พูดคุยกันได้นะฮะ หรือจะพูดคุยกันในกลุ่มก็มีเช่นกัน ทั้งกลุ่มแชท แล้วก็ กลุ่มที่เราใช้ อ่า พูดคุยข่าวสาร หรือพูดคุยแลกเปลี่ยนข้อมูลมือถือ ใน Facebook นะครับผม โอเค กลุ่มทั้งหมดอยู่ใต้ล่างคลิปนะ แล้วก็ลิงก์ดาวน์โหลดตัวเกมด้วยนะครับ ทั้งตัวแอปด้วยนะครับ ดูภาพตอนนี้สวยไหมครับ ผมว่าก็พอไหวนะ ถ้า เอฟ พี เอส มันเล่นให้ขึ้นดีกว่านี้ก็น่าจะไหวอยู่นะครับ แต่ว่าอย่างที่บอกนะครับ คือ ผมไม่ได้ปรับอะไรเลยนะครับ มันก็เลยค่อนข้างที่จะเป็นอย่างนี้นะ ถ้าผมลองใช้ จี พี ยู เข้าไปช่วยนิดนึงก็น่าจะ ได้อยู่นะครับ จี พี ยู Driver ของ อ่า ตัว สี่สิบเก้า นะครับ ได้อยู่ แต่ว่าผมไม่ได้ใส่ไง โอเค ไม่เป็นไรนะครับ อันนี้ผมจำได้อยู่นะ จำได้เป็นบทเรียนนะ แต่ก็ค่อนข้างกลัวนะครับ สำหรับเกมที่ อยู่ที่มืดอย่างนี้ โอเค จุดไฟนะ ผมจุดไฟอย่างนั้น แล้วก็เดินอย่างนั้นก็ขอโทษด้วยนะครับ พอดีผมเล่น เล่น เล่นโง่ ค่อนข้างจะมีบั๊กนะ เวลาเดินบางทีเข้าฉาก ฉากกระพริบสีขาวบ้าง ผมสีขาวบางตัวสีขาวบางตัวหายบ้าง อะไรเนี่ย แต่ก็ไปฉากอื่นก็พอไหวครับ ได้อยู่ ได้อยู่ โอเค เห็นไหม ผมจะกระพริบบางช็อตเนี่ย เดี๋ยวขอจุดไฟครับ โอเค ก็ค่อนข้างที่จะสวยนะ ที่ผมไม่ได้ลงคลิปช่วงนี้เลยก็เพราะว่ารอ จี พี ยู Driver นะครับ ให้มันออกตัวใหม่ก่อนสำหรับมือถือผม ผมยังไม่มี จี พี ยู Driver ใช้กับเพื่อนเลย สักตัวเลยนะครับผม ก็ รอๆกันไปก่อนนะครับสำหรับแอปแอปอื่นนะครับผม โอเค ภาพก็ คมชัดนะ พูดไม่ได้นะ ว่าไม่สวยก็ค่อนข้างที่จะใช้ได้เลยนะครับภาพ แต่ว่าเสียอย่างเดียวก็คือ ถ้ามันไม่บั๊กนี่อร่อยเลยนะครับ หมายถึงการเล่นนะ โอเค สิ่งเดียวที่ทุกคนโปรดปรานในการรอก็คือน่าจะเป็น mod ที่ นัก mod port ลงให้ ก็รอต่อไปนะ เอาล่ะ เรามาดู gameplay เพลินๆนะครับ สำหรับผมก็ ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับผม บายครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือวันที่ ยี่สิบห้า ใช่ไหมที่ผมนัดว่าจะลง อ่า คลิป เกมฮับแล้วก็ วีเลเตอร์ เดี๋ยวผมลงให้แน่ๆนะครับ แต่ว่าจะเป็นคลิปรวมอย่างนี้แหละ ผมว่าตอนแรกกะจะลงสองคลิป อืม จะใช้เวลาตัดนานเกินไปไหมวะ เดี๋ยวขอลองทำอย่างนี้เพื่อเป็นออเดิร์ฟก่อนแล้วกันนะครับ สำหรับสองแอปนะครับ ในคลิปเดียว ก็ ผมว่ามันโอเคนะ เอาล่ะ สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับ แล้วก็ไว้เจอกันครับผม บายจ้า
Oh, not again. Tide. Need to find a way out. More fire. Thank God. What kind of contraption is this? All this stuff's washing in the tide. I've got to get out of here.